เรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันอะไรยังไงบ้าง
ครับสำหรับซีรีส์ศพกระซิบใช่ไหมครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่แอมภาคีนัยก่อนนะครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นมาจากนิยายของพี่แอมภาคีนัยครับต้องขอบอกเลยว่าพวกเรานี่ก็ พยายามทำให้เต็มที่ครับเพื่อระลึกถึงพี่แอมแล้วก็อยากให้แฟนคลับของพี่แอมได้ เห็นผลงานดีๆครับผมยังไงพวกเราก็เต็มที่แน่นอนครับ
ส่วนตัวนักแสดงรู้สึกเสียใจไหมคะแบบว่าเป็นผลงานที่ท่านยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้ออกมานอกจากเขียนนิยายออกมาแล้ว
แอบเสียใจนะครับเพราะว่าตอนไปร่วมงานพี่แอมก็ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ
เสียใจครับ ใช่
แล้วเป็นนิยายที่พี่แอมเขียนไว้ด้วยเนาะอยากให้ท่านได้ดูแต่ว่าคิดว่าคงพี่แอมคงน่าจะได้ดูอยู่สักที่แหละพวกเราก็ตั้งใจทำอยากให้ผลงานนี้เป็นผลงานที่ออกมาดีที่สุดอะครับ
ใช่
ใช่
ครับ
ระหว่างที่เราโปรโมทอยู่อ่ะพี่แอมก็แชร์งานที่เราถ่ายรูปถ่ายโปสเตอร์พี่แอมคอยติดตามตลอดแต่ก็
ใช่ครับ
ใช่
เสียดายที่พี่แอมไม่ได้อยู่ดูพวกเรา
ครับแล้วก็เห็นว่าพี่แอมเนี่ยมีความคาดหวังมากๆในซีรีส์เรื่องนี้ครับเรารู้สึกว่าเราก็จะทำเต็มที่เหมือนกันครับ
เรื่องเนื้อเรื่องมันประมาณไหนคะ spoil ให้ฟังนิดนึง
นิดนึง
นิดนึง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 
เนื้อเรื่องใช่ไหมครับ เป็นซีรีส์ที่อยากจะบอกว่ามันเป็น มีความเป็นมนุษย์มากๆแนว
Horror
horror ไม่ว่าจะเป็นทั้งรักโลภโกรธหลงอยู่ในเรื่องนี้ที่ทุกคนจะต้องได้ดูกันนะครับเพราะว่าเราอ่ะตั้งใจทำมากๆแล้วก็อยากให้เรื่องนี้มันออกมาเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างเงี้ยครับ
ใช่
ครับ
ความยากในบทบาทแต่ละคน
ความยาก
ความเครียดเลย
ครับ
ใครคิดว่าตัวเองแบบว่าโอ้โห
Character
ก็
อ่ะ
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ร่วมงานกับK10 Global Content นะครับ ก็สำหรับบทก็มีความท้าทายมากๆครับ แต่ว่าเราก็ได้มีการเวิร์กช็อปแล้วก็ได้มีการเรียนการแสดงเพื่อเตรียมความพร้อม ก็ ท้าทายแต่ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ
ครับผม ก็สำหรับผมนะครับ รับบทเป็นธันวานะครับก็ตัวธันวากับตัวนายเองก็มีอะไรคล้ายๆกันครับแต่ว่าตัวธันวาเขาจะ ฉีกไปทางลุกไปทางแบบว่า เปรี้ยวซ่าหน่อยมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างของผมอย่างเงี้ยมี ยังดูมีความ casual อยู่เป็นคนละสไตล์กันแล้วก็ ตัวธันวาเขาจะมั่นใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็คิดว่าตัวธันวาก็มีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับผมแล้วก็ไม่เหมือนแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกดีครับ จะพยายามทำให้ธันวาจากในนิยายมาออกมาโลดแล่นในให้ทุกคนได้เห็นครับ
สวัสดีครับ ผมทามนะครับ รับบทเป็นวิทย์นะครับ ตัววิทย์เป็นนักเขียนนิยายนะครับ มันก็ท้าทายสำหรับผมนะครับ อย่างแรกผมก็ต้องฝึกภาษานะครับ อย่างที่สองผมก็ต้องไปออกกำลังกาย เพราะว่าวิทย์เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยครับ และที่สำคัญเป็นชู้กับตาวนะครับ จะทำให้ spoil
เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ขอโทษครับขอโทษ
อ้าวหลุดแล้ว
ต้องลองดูนะครับ
ตัดออกตัดออก ไม่เป็นไร โอเคครับของผมนะครับรับบทเป็นตาว อยากจะบอกว่ายากมากๆสำหรับผม เพราะว่าทุกอย่างมันใหม่กับต่อมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่อุบลเข้ามาในเมืองกรุง ทุกอย่างมันใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานที่การกินอยู่การเดินทางรวมไปถึงการเรียนนะครับ มันแบบโหเหมือนเด็กหัดเดินนะครับพี่ <laughs> แต่ว่าพอเวิร์กช็อปเรียนการแสดง outing กับเพื่อนๆก็เนี่ยทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมโดยเฉพาะพี่ฟุก เวลาที่ผมเครียดผมท้อก็จะมีเพื่อนๆที่ช่วยผลักดันพาผมเดินไปที่แบบให้เราแบบมั่นใจมากกว่าเดิมครับ
ครับผมฟุกพงศกรนะครับรับบทเป็นคูณครับจริงๆผมว่า character ของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนี้เนี่ยคือมีความยากแล้วก็ไกลตัวกับพวกเราพอสมควรครับเราจึงมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ปรึกษากับพี่พเดชแล้วก็พี่คึกครับในการทำการบ้านในแต่ละตัวละครนะครับส่วนของตัวคูณเนี่ยสำหรับผม
อืม
คูณเนี่ยคือถ้าแฟนคลับนิยายจะรู้ว่าเขาเป็นจิตเวชครับคือมีอาการทางจิตนิดๆหน่อยๆสำหรับผมก็เป็นสิ่งที่ ยากพอสมควรเลยครับกับซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่เคยเล่นซึ่งค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับก็ จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับสำหรับผมนะครับทีธีรพัฒน์ครับผมรับบทเป็นกาตาครับผมซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเล่นเป็นนักธุรกิจครับซึ่ง มีความยากตรงที่ด้วยความที่ผมเนี่ยอายุ 19 ปี แล้วก็ต้องเล่นเป็นวัยทำงานไปแล้ว มันก็เลยแบบมีความแบบ ต้องฝึกฝนกันมากเลยครับ ก็ ในเรื่องก็จะค่อนข้างที่เป็นคนใจเย็นใจดีครับ แล้วก็ยิ้มแย้มแล้วก็มีพลังวิเศษด้วย
แต่ต้องไปลุ้นว่าพลังพิเศษคืออะไร
ต้องไปดูครับ
ครับส่วนผมชิโน่นะครับรับบทเป็นโชแปงนะครับ ส่วนหลักๆเลยที่น่าจะยากก็คือน่าจะเป็นช่วงอายุวัยของตัวละครแล้วก็ตัวผมครับเพราะต้องแบบรับบทเป็นวัยทำงานและผมก็อายุเพียง 19 ปี ซึ่งก็จะปรับตัวในช่วงนี้ก็คือยากหน่อยแต่ก็ได้ลงเรียนการแสดงไปบ้างแล้วก็โอเคขึ้นแล้วครับ
ครับสวัสดีครับพลณัฐพันธ์นะครับรับบทเป็นบับเบิ้ลครับ ตัวพลเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบับเบิ้ลเลย เป็นเด็กที่สดใสร่าเริง จริงๆ ตัวบับเบิ้ลเป็นตัวละครเสริมจากนิยายครับที่ทำให้เสริมมาเพื่อให้ซีรีส์เนี่ยกลมกล่อมและก็มีรสชาติมากยิ่งขึ้น ถ้าคนอื่นเป็นความ dark ความเครียดเนี่ยตัวบับเบิ้ลก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรื่องสีสันทำให้เรื่องสนุกมากยิ่งขึ้นครับก็อยากให้ทุกคนช่วยฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับศพกระซิบครับ
แต่เรื่องจะมีฉากฟินๆเยอะไหมครับกับซีรีส์เรื่องนี้
อะไรนะครับ
ฉาก
ฉากฟินๆใช่ไหมครับ
มี
หนักกว่าฟินอีก
การันตีแน่นอนครับ
การันตีเลยครับ
ผมมีเยอะนะครับ
นี่ขายของขายของ
หมายถึงตัววิทย์นี่เยอะนะครับ
ต้องรอติดตามครับผมต้องรอติดตาม
ต้องถามว่าพี่ๆอยากดูคู่ไหนกันบ้าง
ฝากแล้วกันว่าจะ
ในล่าสุดแล้ว outing กันมาด้วย
ครับ outing ใช่ไหมครับ เป็น เราสนุกกันมากๆ เหมือนไปละลายพฤติกรรมครับไปที่พัทยาเนอะทุกคนแบบสนุกพูดคุยกันเฮฮารวมไปถึงเวลาที่แบบมันว่างเราก็จะคุยกันใช่ไหมครับ พอเราคุยกันมากขึ้นมันทำให้กลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราเข้าฉากหรือแบบอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเข้าใจ กันมาก ๆ เลย รวมไปถึงการต่อบทการทำอะไรเงี้ยมันเชื่อใจในการที่จะทำครับ ใช่
ใช่ครับแล้วเราก็ยังมีแบบว่าการ train อะไรต่างๆ เช่นบุคลิกภาพ การพูดอะไรแบบนี้ครับ
ที่สำคัญคือเราได้ละลายพฤติกรรมกับพี่พเดชโดยตรงครับ <laughs> เราได้เห็นพี่พเดชในร่างน่ารักไปแล้ว แต่ไม่คิดว่า ในกองเนี่ย
จะเป็นยังไง
ว่าถ้า ฉากแรกมามันจะใครมีน้ำตาอะไร
มีน้ำอุ้ย ฉากแรก
เรียกได้เลย
ไม่อยาก spoil เลย
คุณฟุกเลยครับ
สนุกครับผมทุกคนก็ เขาเรียกว่าอะไร enjoy แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
หืม
ปลดปล่อยจากตอนแรกที่เจอกันยังแบบเก่งๆอยู่อะไรเงี้ยแต่พอไป outing กันปุ๊บโอ้โห คนละคนเลยครับ ก็ถือว่าดีครับผมมันทำให้เราสามารถแบบ ทำงานร่วมกันได้แบบง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นไว้ใจกันในการทำงานอะไรเงี้ยครับ
จะเริ่มถ่าย
จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับใช่
ใช่
ฝากละกัน
ครับผมยังไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องศพกระซิบด้วยนะครับผม เป็นซีรีส์วาย horror สยองขวัญนะครับซึ่งไม่ได้มีแต่ความสยองขวัญนะครับคือ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงชีวิตความเป็นมนุษย์แล้วก็การแก้ปัญหาของแต่ละคนครับผมแต่ละตัวละครที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็มีเรื่องราวแล้วก็ปมเป็นของตัวเอง คืออยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวละครนะครับและที่สำคัญนะครับก็ขอฝากแฟนคลับนิยายของพี่แอมด้วยนะครับผมยังไงพวกเราทุกคนเนี่ยจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ